เรียบร้อยแล้วครับ บอสออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับทุกคน แม่นมก็มารายงานครับ
โซเดียม ยูเรต โอ้ยงดกินผักใบเขียว อย่าหาผักใบเขียวไม่กินเลย
ผักใบเขียว กินอิหยังได้บัดนี้ ผลไม้เขียวก็กินบ่ได้แม่นบ่คันจั่งซี้
ปอกเปียกมันออก
<laughs> พี่วิทย์มานั่งรถบ่นี่
เขาขอออกไปซักผ้า
เดินทางต่อไม่รอแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ เจอกัน บ้านโนนคูนสถานที่หมอลำใจเกินร้อยเคยมาปิดวงปีแรกจำได้แล้ว ตึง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 
เอาในเมืองชัยภูมิก็มีซีดี
ไอ้
อุ๊ย
ในเมืองนี่
เอ้าคือแต่ละตนแต่พี่วิทย์ มาหน่อยผู้ใด เป็นบ่
มันมีเจ้าของแล้วเขานุ่งเสื้อให้มันปานนี้
โอ้ยมันก็น้อยซ้ำนี่
ฮะ
เจ้าตั้ง GPS มันสิออกไปทางใด
อุ้ย มันออกไปทาง พุ่นแล้ว
เลี้ยว
ช่องสามหมอ
ออกไปเนี่ยว่าเออเลี้ยว
แกง
แม่น
ขวาออกไป
ออกไปหนีเลยนี่มันเป็นเลี่ยงเมืองเลี้ยวซ้ายโรบินสัน
อย่าแล่นมาใส่ล้อรถเด้อ ไปแล้ว เจ้าของคือปล่อยมันไปทั่วทิพย์
คือตุนเป็นตุนสิล่ะแต่ว่าตุนทางนาแนว
เรียนตุ๊ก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 
คือหนู คือหนูแต่ว่าเป็นหุ่นหมาจริงๆตุนอะ
พี่วิทย์เคยไปหาขุดบ่
ยังก็
เคยไปหาขุดบ่
ขุดตุนน่ะ
อือ
บ่นะ
อาจเคยไปอยู่เดะ
ตุนนี่มันอยู่กับพื้นเนาะมันบ่ได้ขึ้นคือกระรอกนี่แต่ว่าคล้ายๆกระรอก
แต่หั้งบ่เคยได้จักเที่ยไปกับหมู่อั่นผู้ชายแหมไปอันนั้นก็ไปอั่น
ไล่หนูนะ
แม่นแต่ดูก็ไป ลุงพาไป ก็บ่เคยได้ ไปแล้วพี่น้อง พอดขึ้นมาแสดงอยู่นี่พร้อมด้วยพี่วิทย์
ก็เป็นสันเลยนะ
แม่น
ปีใดอ่ะ กายบ่
ปีกาย คนหลายหลาย เจอกันนะครับบ้านโนนคูนตำบลโนนคูน อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะพี่น้องมาเรียงพ้อกันคร
อาจสิแบบคนออกต่างจังหวัดัอะนะ
บ